Arsenal Siam สวัสดีครับผมเจอกันใน Arsenal Update นะครับเล่าข่าว Arsenal ประจำวันนี้นะครับ 11 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับวันนี้จะควบเรื่องของ บทวิเคราะห์ก่อนเกมส่วนหนึ่งของเกมที่ Arsenal ต้องเจอกันกับทีมเวสต์แฮมให้ทุกคนได้รับฟังนะแต่ว่าจะไม่ลงลึกมากขนาดนั้นนะครับเพราะว่าจะไปเรื่องของข่าวกันมากกว่ากันด้วยนะครับมีเรื่องของ preview ก่อนเกมมีเรื่องของบทสัมภาษณ์ก่อนเกมมีเกี่ยวกับสถิติเกมรับของ Arsenal กับปีนี้ที่ดีขึ้นมากๆนะครับแล้วก็พูดถึงเรื่องของเซตพีซของ Arsenal ที่ไม่ใช่ดีเพียงแค่การเล่นฟรีคิกนะครับของทีมเราแต่ว่าการโต้กลับก็เป็นส่วนหนึ่งที่ถูกจัดอยู่ในการเล่นลูกเซตพีซอีกด้วยเหมือนกันนะครับผมขอบคุณกันก่อนกับที่นี่เลยครับ @bk8 นะครับลิงก์อยู่ด้านล่างกันเลยเมื่อคืนที่ผ่านมาฟุตบอล premierleague อังกฤษเตะกันตามปกติแล้วครับแล้วก็ผลก็คือว่าเบรนท์ฟอร์ด ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่แมนซิตี้ครับชนะเอเวอร์ตัน 2-0 ครับอันนี้ก็เสียดายนะไปถึงนาทีที่ 70 ละ แล้วก็ฮาแลนด์ก็ยิงตะบันอย่างสวยๆเลยนะครับแล้วก็ลูก 2 ก็เป็นการจ่าย killer pass ของ เควินเดอบรอยนะครับสเปอร์พลิกมาชนะไบรตันสกอร์2-1นะครับวูฟแพ้กับเบรนท์ฟอร์ด 0-2 ฟูลแลมชนะบอร์นมัธ 3-1 ลิเวอร์พูลชนะเบอร์ลี่ 3-1 ลูตันแพ้กับเชฟฟิลด์ 1-3 โอ้เสียดายมากควรจะทำได้ดีมากกว่านี้แล้วก็ฟอเรสต์ก็แพ้กับนิวคาสเซิล 2-3 ครับค่ำคืนนี้ครับเวสต์แฮมเจอกันกับอาร์เซนอลนะครับคู่แรกก่อนเวลา 3 ทุ่มนะฮะแล้วก็มีแอสตันวิลล่าเจอกันกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในคู่ดึกนั่นเองตารางคะแนนล่าสุดนั้นก็จะเป็นแบบนี้ครับลิเวอร์พูลกลับไปเป็นนำจ่าฝูงเหมือนเดิมหลังจากที่โดนซิตี้แซงขึ้นมานะครับตอนนี้ลิเวอร์พูล24 นัด 54 คะแนนซิตี้23 นัด 52 คะแนนอาร์เซนอล23 นัด 49 คะแนนสเปอร์24 นัด 47 คะแนน วิลล่า23 นัด 46 คะแนนซึ่งค่ำคืนนี้นะครับวิลล่าก็ต้องดูว่าแมนยูกับวิลล่าผลจะเป็นยังไงซึ่งถ้าหากว่าวิลล่าชนะก็จะทำให้แต้มมาเท่ากับอาร์เซนอลนะครับแต่ว่าอาร์เซนอลแข่งก่อนไงมันเลยจะทำให้เราน่าจะมีคะแนนที่แซงขึ้นไปแต่ถ้าว่าทีมเราพลาดขึ้นมาก็โดนเขาจี้ตามหลังเหมือนกันแต่แมนยูเนี่ย ก็ต้องการ 3 แต้มครับเพื่อที่จะไล่หลังในตำแหน่งของ top 4 ให้ได้นะครับตอนนี้ก็ถือว่าเริ่มเข้มข้นมากขึ้นกับเรื่องของพื้นที่การชิงแชมป์ premierleague เรื่องของ top 4นะครับก็ดูกันไปยาวๆแล้วกันโดยสำหรับข้อมูลก่อนเกมจากมิเกลเอต้านั้นอาร์เซนอลน่าจะมีนักเตะพร้อมลงสนามหลายคนเช่นกันนะครับมาดู line up ที่ WhoScored มองเอาไว้ว่าวันนี้อาร์เซนอลจะมีใครลงเล่นบ้างโกเป็นรายาเซนเตอร์เป็นสลีบากับมากันเยสซ้ายเป็นคิวิออขวาเป็นเบนไวท์มิดฟิลด์เป็นจอร์จินโยโอเดกาดไรซ์ตัวรุกก็มีซาก้าฮาวาสแล้วก็มาติเนลี่อาร์เซนอลของเราเนี่ยสำหรับส่วนตัวของผมนะครับผมก็คิดว่า วันนี้เนี่ยแดนกลางเนี่ยอาจจะไม่ใช่จอร์จินโยมันขึ้นอยู่กับว่าอาร์เซนอลจะเลือกเล่นกับเวสต์แฮมยังไงถ้าเวสต์แฮมเล่นแบบรับลึกแล้วก็อาศัยเกมโต้กลับแบบที่เราเคยเจอมาดังนั้นแดนกลางของเราก็อาจจะต้องเปลี่ยนวิธีการเล่นไปอาจจะไม่ใช่การ control อย่างเดียวอาจจะใส่นักเตะตัว speed ดีๆการเล่นพื้นที่แคบๆอย่างเช่นสมิธโรอะไรเงี้ยลงไปนะครับหรือจะเป็นทรอสซานี่ก็ขึ้นอยู่กับตัวของมิเกลตาส่วนฝั่งซ้าย คิวิออเนี่ยต้องเช็คความฟิตของซินเซนโกอีกครั้งนะว่าจะพร้อมหรือเปล่าถ้าไม่ได้ก็อาจจะเป็นคิวิออหรืออาจจะเป็นโทมิสึนะครับเพราะว่าล่าสุดคือเมื่อวานนี้ เอนโดของ ลิเวอร์พูลก็ลงสนามได้แล้วส่วนเวสต์แฮมครับโกเป็นอาเรโอล่าเซนเตอร์เป็นซูมากับอากาศซ้ายเป็นเอเมอร์สันขวาก็เป็นคูฟาวมิดฟิลด์เป็นอาเรสคู่กับซูเชกนะครับกองหน้าก็จะเป็นโบเว่นเนาะปีกซ้ายเป็นคอนเนตปีกขวาเป็นคูดูสแล้วก็มีวาดพราวส์เล่นมิดฟิลด์ตัวรุกนั่นเองถือว่าพวกเขาเนี่ยอันตรายนะครับในวิธีการเล่นของตัวเองนะครับโดยในภาพรวม ของ ทั้งสองสโมสร เป็นยังไงกันบ้างกับผลงานที่ผ่านมานะครับอาร์เซนอลเนี่ยผลงาน 6 เกมล่าสุดแพ้ไป 3 เกมแล้วก็ 3 เกมล่าสุดก็คือชนะส่วนตัวของเวสต์แฮมผลงานไม่ดีเลยครับ 6 เกมหลังสุดในทุกรายการครับพวกเขาเสมอ 4 แล้วก็แพ้ไป 2 เกมนะครับไม่ชนะใครเลยถ้าเป็นเรื่องของ premierleague อังกฤษ 6 เกมหลังสุดนั้นเวสต์แฮมชนะ 2 เสมอ 3 แล้วก็แพ้ 1 นะครับส่วนอาร์เซนอลชนะ 3 เสมอ 2ไอ้เสมอ 1 แล้วก็แพ้ 2 นั่นเองผลงานโดยรวมแล้วก็ ถือว่าอาร์เซนอลกลับมาฟอร์มดีใน 3 เกมหลังส่วนเวสต์แฮมยังคืนฟอร์มไม่ได้เลยนะครับก็วิธีการเล่นของเวสต์แฮมเป็นเหมือนเดิมเลยครับจุดแข็งแกร่งก็คือเรื่องของลูก counter attack อันนี้ถือว่าเป็นจุดเด่นของเวสต์แฮมเลยนะ แล้วก็เรื่องของ การสร้างโอกาสการจบสกอร์ได้ดีแล้วก็แนวรับเนี่ยแย่งบอลได้ดีส่วนอาร์เซนอลก็ป้องกันลูก set piece ได้ดีนะครับโจมตีทั้งปีกยิงไกลจบสกอร์ counter attack แล้วก็ set piece จุดอ่อนของอาร์เซนอลคือมักจะล้ำหน้ากันอยู่บ่อยๆครับส่วนเวสต์แฮมเนี่ยก็คือแนวรุกมักจะเก็บบอลไม่ค่อยได้ แล้วก็แนวรับมันจะทำฟาวล์ในพื้นที่อันตรายรวมสำคัญก็คือพวกเขาเนี่ยป้องกันเกมบอล แทงบอลทะลุช่องไม่ได้นั่นเองแต่เชื่อว่าวันนี้อาร์เซนอลจะครองเกมได้และมีโอกาสที่จะได้ประตูมากเช่นกันนะครับแต่เนื่องจากว่ามันเป็นเกมที่เล่นในบ้านของเวสต์แฮมดังนั้นมันจึงจะไม่ได้เป็นเรื่องที่ง่ายเสมอไปนะครับฮูสก็มองว่าอาร์เซนอลนั้นบุกมาชนะในสกอร์3-1 เนื่องจากสภาวะตอนนี้ดู ความมั่นใจของเวสต์แฮมเองก็ไม่ค่อยดีผลงานอย่างที่บอกครับ6เกมหลังสุดเนี่ยพวกเขาผลงานไม่ดีเลยนะครับยิ่งโอเคอาจจะชนะ2ก็จริงครับแต่ว่าใน4เกมหลังสุดเนี่ยพวกเขาเสมอ3แล้วก็แพ้ไป1แต่4เกมหลังสุดของอาร์เซนอลคือชนะ 3 แล้วก็แพ้ 1 ดังนั้นในภาพรวมของอาร์เซนอลดูมีโมเมนตัมที่ดีกว่า ความมั่นใจของอาร์เซนอลขึ้นมานะครับถึงแม้ว่าเวสต์แฮมจะเป็นทีมที่เล่นเกมรับ แล้วก็ใช้การโต้กลับเป็นหลักก็ตาม แต่ว่าเมื่อเจอกับอาร์เซนอลในช่วงที่มีความมั่นใจมากขึ้นถึงแม้จะมีทีมที่เจอทีมที่แบบเล่นรับลึกได้ดีๆแต่อาร์เซนอลนั้นก็หาโอกาสในการทำประตูได้เพิ่มเติมอย่างเงี้ยจุดเนี้ยเป็นจุดที่เชื่อว่าสุดท้ายนั้นอาร์เซนอลนั้นน่าจะเอาชนะไปได้เช่นกัน ผมให้โควต้าเสียประตู 1 ประตูครับแล้วก็ มองว่าทีมเราถ้าได้ประตูเร็วเนี่ยทีมก็อาจจะ ชนะขาดเลยก็ได้นะครับก็เดี๋ยวรอดูต่อไปแข่งกันในวันนี้เวลา 3 ทุ่มนั่นเอง ไปสู่เรื่องอื่นๆครับบทสัมภาษณ์ก่อนเกมของมิเกล อาร์เตต้ากับเกมนี้เขาพูดถึงเรื่องของอะไรกันนะครับพูดถึงซินนี่แล้วก็โทมิก็ต้องบอกว่ามันมี session การซ้อมเกิดขึ้นอยู่อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็หวังว่านักเตะบางส่วนจะกลับสู่ทีมเฉพาะเรื่องของกองหลังซึ่งมันมีการแข่งขันที่สูงมากๆนะครับจุดนี้มันเลยทำให้เราไม่รู้ว่าเขาจะส่งใครลงสนามแต่อย่างน้อยเห็นแล้วว่า มันยังมี session ซ้อมอีกหนึ่ง session ดูว่าใครที่แบบทำได้ดีมากกว่าก็จะได้ลงเล่นส่วนซาก้านั้นก็ฟิตนะครับแล้ว แปลกใจไหมครับเกี่ยวกับการที่ฉลองชนะหลังจากที่ชนะลิเวอร์พูลเขาบอกว่าผมไม่ครับเพราะว่าผมไม่รู้อะไรเกี่ยวกับมันแต่ผมแค่ชอบผมเคยเห็นผู้จัดการทีมมากมายที่เป็นทีมเยือนครับที่มาเอมิเรตสเตเดียมแล้วก็แสดงความดีใจคุกเข่ากระโดดโลดเต้นหลายสิ่งหลายอย่างมากมาย เห็นมาหมดแล้วครับส่วนตัวแล้วผมชอบครับมันคืออารมณ์ของเกมที่มันน่าหลงใหลมันเป็นเรื่องธรรมชาติเลยนะครับผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่มันยอดเยี่ยมนะครับคนคิดว่าอาจจะมีหลายคนที่มองแตกต่างกับผมแต่ว่านั่นก็แล้วแต่เลยส่วนโอเดการ์ดกับการถ่ายภาพเขาบอกว่ามันเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ครับเขาเจอกันทุกวันที่สนามซ้อมทำงานด้วยกันทุกวันอยู่แล้วนะครับแล้วก็มันเป็นแค่สิ่งที่แสดงออกในพื้นที่สาธารณะแต่ว่าไม่ว่าเราก็ตามครับมันคืองานของเราเราแค่ต้องยอมรับทั้งหมดนะครับแล้วก็มันเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วแล้วก็เราไม่ต้องการจะสูญเสียสิ่งนั้นไปพูดถึงการเฉลิมครั้งใหญ่หลังแมตช์เขาบอกว่าผมเห็นมากมายครับเกมที่3เกมที่6เกมที่8ผู้จัดการทีมหลายทีมฉลองแฟนบอลก็เฉลิมฉลองมากมายครับเพราะว่า premierleague อังกฤษเป็นลีกที่ใหญ่เป็นลีกที่มีการแข่งขันที่เข้มข้นดังนั้นบรรยากาศมันจึงเป็นอะไรที่ดีอยู่แล้วนะครับแล้วพูดถึง ใบสีน้ำเงินนะครับคุณคิดว่ายังไงเขาบอกว่าผมไม่รู้ว่าเราจะถึงจุดนั้นหรือเปล่าครับมันมีเรื่องราวมากมายกับการเสียใจที่จะเกิดขึ้นกับเรื่องของเทคโนโลยีสิ่งที่เข้ามาผมไม่รู้ว่าเราพร้อมกันแล้วหรือยังนะครับมันเป็นความคิดที่ดีหรือไม่หรือว่าเป็นความคิดที่ไม่ดีเขาบอกว่าใครจะรู้ล่ะครับ หวังว่ามันจะได้รับการทดสอบก่อนที่จะนำมาใช้นั่นเอง นะครับ จากตัวเลขครับแสดงให้เห็นว่ามันมีการเห็นใจถูกเพิ่มขึ้นเป็นแค่ 14% แล้วก็ VAR อยู่ในตำแหน่งที่ดีหรือไม่ดีเขาบอกว่า คงต้องวิเคราะห์ดูนะครับผมเห็นการปรับปรุงแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่ต้องเชิงบวกจริงๆที่ต้องมีการรับฟังแล้วก็ทุกคนต้องเต็มใจที่จะพูดถึงตรงนี้อีกด้วยนะครับคือ ทั้งคล็อปทั้งเป๊ปออกมาพูดถึงใบสีน้ำเงินเหมือนกันนะครับว่า มันจะยุ่งยากกว่าเดิมนะครับเดี๋ยวก็ต้องมาคิดว่ามันจะเป็นใบน้ำเงินหรือเปล่ามันจะเป็นใบเหลืองหรือจะเป็นใบแดง มันไม่มีอะไรแบบเต็มหรอกนะครับมันก็จะต้องกลับมามีปัญหาแล้วก็ต้องลงรายละเอียดหลายสิ่งหลายอย่างอีกครั้งพูดถึง VAR มิเกลบอกว่ามันไม่ได้อยู่ในมือของผมครับ ก็คือลองเล่นตามกฎตามสถิติเลย การที่ทีมเนี่ยฟื้นตัวจากความพ่ายแพ้3เกมติดโดยเกมที่เราแพ้เกมแรกเป็นการเจอกันกับเวสต์แฮมมีความคิดยังไงก็บอกว่า คือมันคือปฏิกิริยาของนักเตะทีมงานและกองเชียร์ครับคุณอยากเห็นเป็นทีมที่แน่นอนเมื่อคุณแพ้หากมีใครมีความแตกต่างก็คงจะไม่ใช่แล้วนะครับเราคงต้องเดินหน้าไปด้วยกันในทำในสิ่งที่มันดีขึ้นแล้วก็มีประสิทธิภาพการเจอกับมอยส์ก็บอกว่าเขาคือผู้จัดการทีมที่มีประสบการณ์มากๆแล้วก็เก่งจริงๆเขาทำออกฟุตบอลออกมาในหลายรูปแบบจัดการหลายๆสิ่งหลายอย่างได้ดี นะครับ ที่เวสต์แฮมเขาก็ทำได้อย่างน่าเหลือเชื่อการทำ10ประตูจาก3เกมหลังสุดเขาก็บอกว่ามันแน่นอนครับมันคือความดุดันการทำประตูเป็นสิ่งที่ดีในโอกาสต่างๆที่มีความสำคัญเราเสียนักเตะที่สำคัญไปแล้วก็ยังคงมีการแข่งขันที่สูงขึ้นดังนั้นเราคงต้องทำให้มันดีขึ้นมากกว่านี้เกี่ยวกับคาวินฟิลิปที่ปรับตัวเข้ากับซิตี้ไม่ได้ก็มาเล่นที่ เวสต์แฮมเขาบอกว่าผมไม่รู้ครับผมไม่มีเวลามากพอที่จะให้ผู้เล่นของเราปรับตัวแล้วก็อาจจะเป็นสิ่งหนึ่งตรงนั้นก็ได้พูดถึงเรื่องของการใช้ ใบสีน้ำเงินสีฟ้าก็บอกว่าผมไม่รู้นะครับอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน มันอาจจะมีความห่างความตัดสินใจเรื่องของการตัดสินใจเกิดขึ้นนะครับแต่ถ้าหากว่ามันทำให้ทีมมันดีขึ้นมันก็โอเคครับก็มันคุ้มค่าที่จะลอง นะครับพูดถึงการวิจารณ์อาร์เซนอลนะครับว่ามันไม่แฟร์หรือเปล่าเขาบอกว่า ผมไม่เห็นด้วยกับเรื่องนั้นนะครับมันมีอะไรหลายสิ่งหลายอย่างมากมายทั้งเป็นเรื่องของการเชิงลบแล้วก็เชิงบวกผมคิดว่ามันมีการมองโลกแง่ดีมากมายแล้วก็มีการวิพากษ์วิจารณ์เล็กน้อยคุณให้ความสนใจสิ่งไหนนั่นคือมุมมองของคุณการตอบรับในเชิงบวกก็เป็นเรื่องหนึ่งนั้นเหมือนกันจากสื่อจากพนักงานจากทุกๆคนนะครับผมมีข้อความมากมายไม่เป็นแต่ละวันเมื่อผมเดินไปตามถนนก็มากมายเหมือนกันครับมันเป็นความภาคภูมิใจที่เกิดขึ้นซึ่งผมไม่ขอพูดเรื่องนี้ละกันพูดถึงศักยภาพของมาติเนลี่ก็บอกว่าเขาต้องการมากกว่านั้นเขาไม่พอใจนะครับเขาไม่พอใจอะไรเลยแล้วเขาไม่ต้องการนั่งสำรองเขาไม่พอใจกับหลังการฟอร์มทุกครั้งซึ่งมันเป็นสิ่งนี้ที่เกิดขึ้นกับเขากับจอร์จินโญ่กับสัญญาใหม่ก็บอกว่าผมพอใจครับสถานการณ์ของเขาเป็นเรื่องของเอดูแล้วก็บอร์ดบริหารที่จะเกิดขึ้นแต่ถามว่าผมพอใจไหมผมพอใจกับเขาฟอร์มของโอเดกาก็บอกว่าโดยรวมแล้วมีความดุดันทั้งมีบอลและไม่มีบอลเขาพัฒนาขึ้นตลอดเวลาแล้วก็พร้อมเสมอกับฤดูกาลเหล่านี้ พูดถึงสถิติในตอนนี้ที่มากกว่าตอนที่เขาเป็นกองกลางด้วยซ้ำก็บอกว่าคุณรู้จักนักเตะมากมายในตอนนี้พวกเขาทำอะไรได้ดีมากกว่าเมื่อก่อนเลยแต่ผมคิดว่ามันเป็นแหล่งข้อมูลที่ดีครับไม่ใช่แค่เรื่องเดียวแล้วก็ไม่มีการมาตัดสินผู้เล่น เนี่ยถูกต้องนะครับสถิติมันก็ต้องพูดถึงเป็นข้อมูลนะครับไม่ควรเอามาตัดสินใคร เมื่อก่อนบอลมันเป็นอีกแบบหนึ่งสมัยนี้ก็เป็นอีกแบบหนึ่งความฟิตของโทมัสปาเต้คือเขากำลัง รักษาตัวเองอยู่ยังเร็วไปว่าเมื่อไหร่ส่วนเชียร์สุดก็ไม่มีการอัปเดตนะครับแล้วจอล่ะก็มีความสุขกับการมีจอร์จินโญ่นะครับแล้วก็ ถามว่าต้องการให้เขาอยู่ต่อไหมคือเขากำลังเข้ากับทีมได้ดีเลยนะครับสถิติของเราที่ลอนดอนสเตเดียมก็คือเกมที่ต้องมาเยือนกันกับเวสต์แฮมไม่ดีเขาบอกว่ามันมีเหตุผลบางอย่างครับเพราะว่าเวสต์แฮมเป็นทีมที่ดีเป็นทีมที่เล่นในบ้านได้ยอดเยี่ยมเราต้องทำดีที่สุดในเกมที่ชนะให้ได้ นะครับแล้วพูดถึงเดแคลนไรซ์กับการมาที่เวสต์แฮมก็บอกว่ามันขึ้นอยู่กับว่าจะมีการต้อนรับไรซ์ยังไงมันเป็นเรื่องที่ยากเช่นกันแต่ผมยอมรับว่ามันเป็นเรื่องที่ซาบซึ้งที่เขาออกจากสโมสรแต่ว่าให้สิ่งมากมายกับสโมสรนะครับสิ่งที่เขาสามารถบอก เราได้เกี่ยวกับการได้คุยกันกับเจ้าชายวิลเลียมส์แล้วก็ทอมครูซนะครับคือในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมิเกลเอต้าได้รับเชิญไปออกงานงานหนึ่ง ซึ่งก็จะมีทั้งนี่แหละครับดาราอย่างทอมครูซแล้วก็มีทั้งเจ้าชายวิลเลียมส์อันนี้เขาก็นั่งข้างๆเจ้าชายเลยนะครับเขาบอกว่า คุณอยากรู้อะไรล่ะผมบอกคุณได้เกี่ยวกับ Air Ambulance Charity เท่านั้นก็คืองานงานนี้นะครับแล้วก็งานที่พวกเขาทำว่าต้องการสนับสนุนมีความมุ่งมั่นยังไง นะครับกับเรื่องราวเหล่านี้นะครับก็คงจะไม่สามารถที่จะคุยอะไรได้เกี่ยวกับการพูดคุยกับเจ้าชายเกี่ยวกับดารานะครับแต่ถ้าพูดถึงเรื่องของงานอย่างนี้ก็คือบอกได้ว่านี่คืองานที่ดีที่ต้องการที่จะทำกิจกรรมแล้วก็ช่วยเหลือผู้คน อะไรอยู่ที่ประมาณนี้ละกันนะครับไปกันต่อครับเพื่อนๆนั่นก็คือไปกันที่ เรื่องต่อไปครับ การเข้ามาของดีแคนไรซ์ทำให้อาร์เซนอลแข็งแกร่งขึ้นอย่างเห็นได้ชัดแต่เมื่อเรามาดูภาพรวมในเชิง stat เชิงสถิติของสโมสรของเราเนี่ยนะครับผมกับการลงสนามคุณจะพบว่าอาร์เซนอลเนี่ยมีหลายสิ่งหลายอย่างที่มันดีขึ้นอีกมากมายเทเลกราฟครับได้หยิบบทวิเคราะห์มานะครับแล้วได้เขียนวิเคราะห์มาแล้วผมก็เลยหยิบบทวิเคราะห์นี้มาเล่าสู่กันฟังให้กับทุกๆคนว่าอาร์เซนอลเมื่อมีการเปรียบเทียบปืนใหญ่กับปีที่ผ่านมาพวกเขาดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดจุดนี้เป็นการแสดงให้เห็นพัฒนาการของอาร์เซนอลในเชิงสถิติที่ว่ามีความสำคัญและก็ก้าวหน้ากันเป็นอย่างมากนะครับเขาบอกว่าอาร์เซนอลคือทีมที่สามารถจะปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้น จากเดิมถึงแม้ว่าพวกเขานั้นจะจบในอันดับ2ของ premierleague อังกฤษนะครับและเวลานี้พวกเขาจะอยู่ในอันดับ3ก็ตามนะครับอาจจะมีเรื่องของคะแนนที่น้อยลงประตูที่น้อยลงแต่เมื่อเรามีสิ่งที่มิเกลต้าได้ปรับอาร์เซนอลให้มีความแข็งแกร่งมากขึ้นคุณจะพบว่ามันคือสิ่งที่ทีมกำลังเดินหน้าโอเคครับอาร์เซนอลจะถูกวิจารณ์มากมายถูกเย้ยหยันถูกล้อเลียนเยอะขึ้น กับการที่ทีมครองสถิติได้เหนือกว่าแต่ว่าทำประตูคู่แข่งไม่ได้แต่ว่าเมื่อคุณมาดูกับวิธีการคุณต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะครับว่าอาร์เซนอลนั้นยังต้องมีการปรับเปลี่ยนในทีมหลายสิ่งหลายอย่างแล้วก็ต้องปรับตัวทั้งการที่ขาดกรานิตชาก้าไป แล้วเอาคายฮาวเวิร์ตเข้ามาอารอนแรมสเดลกลายเป็นผู้รักษาประตูสำรองแล้วก็ดาวิดรายากลายเป็นตัวจริงแล้วก็อาร์เซนอลนั้นเจอทีมที่เล่นแบบรับลึกมากยิ่งขึ้นสิ่งตรงนี้มันเป็นสิ่งสะท้อนออกมาถึงความกังวลของแฟนบอลอาร์เซนอลนะครับว่าทีมเนี่ยจะทำผลงานออกมาได้ยังไงนะครับเพราะพวกเขามีภาพจำกับปีที่ผ่านมาที่อาร์เซนอลบุกใส่คู่แข่งอย่างพายุแล้วก็ทำประตูได้อย่างมากมายแต่ปีนี้พวกเขากลับทำประตูได้น้อยเนื่องจากว่ามีการปิดพื้นที่ในการเล่นเกมรับสูงของคู่แข่งซึ่งเมื่อเรามาดูกับสถิติของอาร์เซนอลนะครับเมื่อผ่าน14เกมคุณจะพบว่าก่อนที่จะเข้าสู่บอลโลกกาลหน้าเนี่ยอาร์เซนอลชนะ12เก็บได้ถึง50แต้มจาก19เกมของฤดูกาลถือว่าเป็นครึ่งทางที่ดีของอาร์เซนอลครับแต่อาร์เซนอลนั้น มีเพียง34คะแนนจาก19เกมซึ่งแม้ว่าทั้ง2ครึ่งฤดูกาลเนี่ยมันจะมีน้ำหนักที่ไม่เท่ากันแต่ทีมของอาร์เตต้าก็พบว่าตัวเองนั้นมีการเปรียบเทียบจากช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมของปืนใหญ่ในฤดูกาลที่ผ่านมาอย่างมากและนั่นจะเป็นความน่ากังวลหรือว่าเป็นแฟนบอลที่ panic กันมากขึ้นไปอีกหลังจากจบ23เกมของฤดูกาลนี้ครับซึ่งรวมถึงฟุตบอล ที่มันผ่านมาสู่การแข่งขันที่เลยครึ่งฤดูกาลมาแล้วคุณจะพบว่าอาร์เซนอลเนี่ยกลับมีผลงานที่น่าสนใจนะครับ23เกมฤดูกาลที่ผ่านมาครับอาร์เซนอลมี54คะแนนทำไป51ประตูแล้วก็เสียไป23ประตูนะครับ ฤดูกาลนี้อาร์เซนอลเนี่ยผ่านไป22เกม23เกมมี49แต้มทำได้47ประตูแล้วก็เสียไป22ประตูเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวขอ ดึงภาพขึ้นมาก่อน เดี๋ยวคุณจะไม่เห็นภาพกัน ดึงภาพขึ้นมาแป๊บนึง เดี๋ยวเพื่อนๆไม่เห็นภาพ โอเคนี่คือการเปรียบเทียบของ2ฤดูกาลของอาร์เซนอลครับกับฤดูกาลนี้กับฤดูกาลล่าสุดนะครับที่ผ่านมาแล้วก็สถิติต่างๆที่มันออกมานะครับปีที่ผ่านมาครับ อาร์เซนอลอยู่อันดับ1ครับ54คะแนน นะครับยิงไป51ประตูเป็นอันดับ2เสียประตู23ลูกเป็นอันดับ2ค่า XG อยู่ที่45นะครับเป็นอันดับ2ค่า XG ที่ต้องเสียประตูอันดับ3มีประตูบวกอยู่ที่28ค่า XG แตกต่างกันอยู่ที่22แต่ปีนี้ครับ อาร์เซนอลเนี่ย มีแข่งไป20 24และ23แล้วนะครับมีอยู่ที่49คะแนนนะครับก็ เขาเรียกว่าอันนี้คือไม่นับเกมเมื่อคืนที่ผ่านมานะไม่นับเกมเมื่อคืนที่ผ่านมา ก็พบว่า อาร์เซนอลนั้นมีแต้มน้อยลงไป5คะแนนประตูของอาร์เซนอลเนี่ยปีนี้ยิงไป41ปีก่อนยิงไป51อยู่อันดับ6นะอยู่อันดับ6นะครับแต่ว่าอย่างที่บอกว่า47จนถึงอันดับ3อันดับ4ห่างกันนิดเดียวเองนะครับการเสียประตูของอาร์เซนอลปีก่อน23ปีนี้22ปีนี้เป็นอันดับ1ค่า XG ของปีก่อนเนี่ย 45 ปีนี้เป็น 45.1 ถือเป็นอันดับ 3ในการยิงประตูนะครับคืออาร์เซนอลควรจะยิงประตูได้ 45.1 แต่ว่ายิงได้ 49 นะครับแต่ปีนี้อาร์เซนอลนะฮะเขาพบว่าอาร์เซนอลควรจะเสียประตูอยู่ที่ 17.8 แต่ปีก่อนเนี่ยค่า XG อยู่ที่ 23 ก็ถือว่าดีขึ้นนะครับดีขึ้น ประตูได้เสียห่างกันแค่3ประตูเท่านั้นแล้วก็ XG difference ห่างกันแค่ 27.3 ไอ้ภาพรวมตรงเนี้ยมันอาจจะดูอาจจะเข้าใจยากหน่อยหนึ่งเมื่อเราดูผ่านๆแต่ว่าพอลองคิดไปดูแล้วเนี่ยมันก็จะมีความเข้าใจมากขึ้นแต่สิ่งต่อไปเขาบอกว่าอาร์เซนอลนั้นมีการตัดสินเกมรุกมากกว่าการเล่นเกมรับขณะเดียวกันพื้นที่ของการปรับปรุงในเรื่องของการเสียประตูเนี่ยก็ถูกวิจารณ์กันพอสมควรกับการลงสนามของดาวิดรายาแต่ว่าเข้าจริงๆครับถ้าเรามาดูในพื้นที่ของการเล่นของพวกเขานะครับจากการเห็นใจกับความน่าจะเป็นกับการเสียประตูพบว่าอาร์เซนอลมีการปรับปรุงวิธีการเล่นการป้องกันในพื้นที่ต่างๆได้ดียิ่งขึ้นเพราะเขาอาจจะไม่ได้เป็นที่1อะไรไปทั้งหมดนะครับแต่ว่าเมื่อเปรียบเทียบกับปีนี้เนี่ยอาร์เซนอลเองเนี่ยปีนี้พวกเขามีการพัฒนาที่ดีขึ้นมากๆทั้ง การเจอกันกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ลิเวอร์พูลหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับมันอาจจะมีบางอย่างที่อาร์เซนอลเกิดความผิดพลาดไปในบางส่วนแต่เมื่อโดยรวมแล้วพบว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับอาร์เซนอลเนี่ยมันมีปัญหาบางอย่างที่มาจากการตัดสินหรือว่ามือที่3มากกว่าเรื่องของการแข่งขันอย่างเดียวแน่นอนว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับอาร์เซนอลตอนนี้มันอาจจะไม่ใช่ดีที่สุดก็ตามแต่ว่าเมื่อคุณพิจารณากับวิธีการเล่นของอาร์เซนอลนะครับกับเรื่องของอาการบาดเจ็บกับเรื่องของนักเตะต่างๆจะพบว่ามันมีความแตกต่างกันออกไปนะครับปีที่ผ่านมาเนี่ยมาร์ตินโอเดการ์ดกับมาร์ตินเนลลี่นั้นจบสกอร์ได้อย่างยอดเยี่ยมร้อนแรงมากๆแต่ปีนี้พวกเขากลับทำได้ไม่ดีเหมือนปีที่ผ่านมานั่นก็คือว่าพวกเขานั้นเผชิญปัญหากับวิธีการสไตล์การเล่นของคู่แข่งแล้วก็อาการบาดเจ็บของนักเตะที่มันเกิดขึ้นมานะครับแต่ที่น่าสนใจของอาร์เซนอลคือเมื่อคุณมาติดตามกับ stat นะครับ stat ที่มันออกมา เพิ่มเข้าไปอีกเนี่ย นี่คือความแตกต่างของอาร์เซนอลของที่มันเกิดขึ้นมาเมื่อเปรียบเทียบทั้งอาร์เซนอลลิเวอร์พูลแล้วก็แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับและสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับอาร์เซนอลคืออาร์เซนอลนั้นมี เขาเรียกว่ามีความห่างหรือมีความแตกต่างกับคู่แข่ง ในรูปแบบที่ดีขึ้นในหลายๆด้านอย่างเช่นว่าตอนที่อาร์เซนอลเจอกันกับลิเวอร์พูลในปี 2021 นะครับ XG ของคู่แข่งอยู่ที่ 4.3 อาร์เซนอลมีเพียงแค่ 0.4 อันนี้ XG ก็คือเรื่องของการทำประตูนะครับ พอเจอกับแมนซิตี้เนี่ยแมนซิตี้2ครับอาร์เซนอล 0.8 พอเจอลิเวอร์พูลในเดือนมีนาคมแมนซิตี้ลิเวอร์พูล 0.5 อาร์เซนอล 0.5 แต่พอปี 2022 นะครับลิเวอร์พูล 1.1 อาร์เซนอลขึ้นไป 3 แมนซิตี้ 1.6 อาร์เซนอลก็คือ 1.6 ก็คือในปีที่ผ่านมานะครับแต่ว่าเราก็แพ้เขานะ แล้วก็ในเกมที่เจอลิเวอร์พูลนะครับในตอนท้ายฤดูกาลตอนที่เราเสมอกันที่บ้านเขานะครับ 3.9 ต่อ 1.2 แต่พอมาเจอแมนซิตี้ในเกมน่าจะเป็นเกม เกมที่เราชนะเขา 1-0 ก็แมนซิตี้เนี่ย 0.5 อาร์เซนอล 0.4 เกมที่บ้านลิเวอร์พูลครับลิเวอร์พูล 1 อาร์เซนอล 0.7 เกมล่าสุดก็คือลิเวอร์พูล 0.4 อาร์เซนอล 3.5 นี่คือพัฒนาการของอาร์เซนอลเวลาเจอกับลิเวอร์พูลเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ว่ามันดีขึ้นเรื่อยๆนะครับมันดีขึ้นเรื่อยๆกับเรื่องของการดาหน้ายิงประตูหรือแม้แต่เรื่องของการ control เกมใส่ทั้ง2สโมสรซึ่งจุดนี้เนี่ยอาร์เซนอลเองก็เริ่มที่จะปรับตัวเข้ามาดีมากแล้วก็การที่พวกเขายังคงอยู่ในพื้นที่ของการลุ้นแชมป์แบบนี้แล้วก็พวกเขาไม่น่าจะกลัวอะไรกับทีมอย่างลิเวอร์พูลหรือว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับแต่เป็นสำคัญก็คืออาร์เซนอลเนี่ยต้องเจอกับทีมที่รับลึกและจุดนั้นเป็นจุดที่อาร์เซนอลกำลังประสบปัญหากันอยู่แล้วก็พวกเขากำลังหาวิธีการกับการที่จะแก้ไขมันให้ได้นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นของอาร์เซนอลคือพวกเขามีการครองเกมได้มากขึ้นแล้วก็เริ่มทำเกมได้ตั้งแต่ต้นเกมแต่เมื่อผ่านไปแล้ว23เกมของ premierleague อังกฤษฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ย อาร์เซนอลเนี่ยทำประตูได้11ประตูจาก20นาทีแรกแต่พอในฤดูกาลนี้ปรากฏว่าอาร์เซนอลเนี่ย เพิ่งได้8ประตูโดย3ประตูเนี่ยก็มาจาก4เกมหลังสุดของทีมอีกด้วยแล้วอาร์เซนอลใช้เวลาทั้งหมดนะครับ 47% ในการขึ้นนำใน premierleague อังกฤษของปีที่ผ่านมากับฤดูกาลนี้พวกเขากลับตกลงมาเป็นอย่างมากนั่นจึงเป็น moment ที่อาร์เซนอลกำลังหา solution ของตัวเองหรือว่าปรับตัวเองเพื่อที่จะให้อยู่ระยะแล้วก็ต่อยอดกันต่อไปได้นะครับถึงแม้ว่าเมื่อมีการนำมาเปรียบเทียบในภาพรวมปืนใหญ่ยังคงต้องมองหาหรือว่าเสาะแสวงหาจังหวะหรือวิธีการของตัวเองในการที่จะปรับเข้ามาสู่การทำประตูแต่ในแง่ของกระบวนการในแต่ละพื้นที่ของสนามนั้นอาร์เซนอลกำลังทำได้ดีแล้วก็พัฒนาขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเมื่อมีการเปรียบเทียบกับสถิติของอาร์เซนอลนะครับที่มันเกิดขึ้นมาในฤดูกาลนี้กับฤดูกาลล่าสุดเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าฤดูกาลล่าสุดฤดูกาลที่ผ่านมานั้น อาร์เซนอลผลงานที่มันดีจริงๆแต่ฤดูกาลนี้เนี่ยมันไม่ใช่ว่าไม่ดีแล้วว่า มันแย่อะไรขนาดนั้นนะครับแต่จุดที่ทำให้อาร์เซนอลเนี่ยทำได้ดีขึ้นคือพวกเขาครองเกมได้ดีขึ้นพวกเขานั้นมีพื้นที่ในการครองเกม ยอดเยี่ยมขึ้นแล้วก็สามารถที่จะควบคุมจังหวะจะโคลนทุกสิ่งทุกอย่างได้มากกว่าเดิมนะครับแต่เพียงคิดว่าสุดท้ายเนี่ยการจบสกอร์พวกเขามีปัญหาก็เพราะว่า โอกาสในการทำประตูแบบจะแจ้งนั้นมันลดลงนะครับซึ่งจุดนี้เนี่ยก็คิดว่าน่าจะมีการนำไปพัฒนาต่อไปในฤดูกาลหน้าโดยเฉพาะเรื่องของการซื้อนักเตะที่เป็นตัวจบสกอร์เข้ามาสู่ทีม นะครับก็อันนี้เป็นเทเลกราฟก็ทำบทวิเคราะห์อันนี้ออกมาคร่าวๆนะครับส่วนหนึ่งที่มันก็ได้เห็นแล้วนะครับว่าทีมเราเนี่ยมันมีพัฒนาการดีขึ้น แต่เพียงแค่ว่าการจบสกอร์การทำประตูเนี่ยมันแค่มีปัญหาแล้วก็ทำให้ทีมในเวลานี้เนี่ยมันเลยยังเรียกว่าอะไรยังห่างไกลกับความต้องการของแฟนบอลที่จะให้มันเกิดขึ้นในเวลานี้ นะครับ ก็ ดูต่อไปครับดูต่อไปเพราะทีมเรามันยังไม่ได้หยุดพัฒนาหรอกนะครับมันก็ยังต้องพัฒนากันต่อไปเรื่อยๆนะครับมันยังคงต้องมีอะไรให้ทำอีกมากมายครับมันไม่สามารถที่จบเพียงแค่ได้ตรงนี้ แล้วก็เราเริ่มเห็นแล้วว่ามิเกลต้าเริ่มใส่อะไรเกี่ยวกับอาร์เซนอลเข้าไปมากขึ้นแล้วก็คงต้องใช้เวลากับการออกดอกออกผลที่จะให้มันออกมานะครับผมทิ้งท้ายแล้วกันเกี่ยวกับเรื่องของลูก set piece ของทีมเราเนาะลูก set piece เนี่ยเป็นตัวที่ทำให้อาร์เซนอลนั้นมีผลงานที่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดโดยเฉพาะในเกมที่ผ่านมาเราได้เห็นนะครับว่า ไม่ใช่สิ ในเกมที่เจอกันกับคริสตัลพาเลซเป็นประเด็นที่ทำให้ทุกคนคุยถึงอาร์เซนอลมากขึ้นกับเรื่องของการเล่นลูก set piece นะครับแต่เมื่อลองมาวิเคราะห์แล้วก็พบว่าจริงๆเนี่ยอาร์เซนอลถูกพูดถึงอย่างมากกับการทำประตูจากลูก set piece stat ล่าสุดสถิติที่ออกมาของอาร์เซนอลกับการเล่นลูกตั้งเตะนะครับก็คือว่า อาร์เซนอลนั้นได้ประตูไปแล้ว14ประตู2เป็นเอเวอร์ตัน13ประตู3เป็นลูตัน11ประตู4เป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้10ประตูนะครับโดยที่ไม่นับลูกตั้งเตะแบบลูกจุดโทษลูกจุดโทษตรงนี้ทีเนี้ยเดลิเมลเองก็เลยออกมาพูดแล้วก็วิเคราะห์นะครับว่า เมื่อเรามาดูเกี่ยวกับเรื่องของการทำประตูจากลูก set piece ของทีมทุกทีมนี่คือความลับที่ทุกทีมนั้นจะไม่พูดถึงแล้วก็จะปกปิดจะไม่นำมาบอกกล่าวหรือว่ายังไงนะครับอาร์เซนอลทำประตูจากลูกเตะมุมใส่คริสตัลพาเลซเนื่องจากว่าพวกเขาฝึกซ้อมใน สภาวะอากาศที่มันอบอุ่นที่ดูไบแล้วก็ทำให้ทุกสิ่งอย่างกำลังกลับมาแล้วก็การคิดค้นวิธีการเล่นของ โจเวอร์เนี่ยมันก็เป็นส่วนที่ดีมากๆของอาร์เซนอลนะครับเมื่อมาวิเคราะห์ก็พบว่าอาร์เซนอลได้2ประตูแรกจากลูกเตะมุมซึ่งมันก็เป็นวิธีการเล่นคล้ายๆกันก็คือมีตัวคอยบล็อกลูกยิงมีตัวคอยบล็อกผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามซึ่งก็คือตัวของลีอันโดร ทรอสซาที่ไปบล็อกโจอาคิมแอนเดอร์สันแล้วก็มีพื้นที่ที่นักเตะทุกคนเนี่ยวิ่งหลอกสุดท้ายก็กลายเป็นกาเบรียลมอร์กันเยสที่กระโดดขึ้นโหม่งทำประตูแต่ความจริงแล้วไม่ใช่เขาบอกว่า จริงๆแล้วเนี่ยอาร์เซนอลมี3 play จากการได้ประตูจากการเล่น เป็นเพราะว่าเรื่องของอะไรครับเพราะว่ามันมี play ที่มาจาก การโต้กลับจากการเล่นลูกเตะมุมหรือว่าจากลูก set piece อีกด้วยเช่นกันนะครับจุดนี้ก็จะเป็นจุดที่ผมเคยออกมาคุยอยู่หลายๆครั้งแล้วว่า ลูก set piece ที่ว่าเนี่ยมันไม่ใช่แค่การ เล่นใส่คู่แข่งแต่ลูก set piece ที่มาเกิดมาจากเราที่เราโดนเนี่ยก็ถือว่าเป็นลูก set piece อีกเช่นกันแต่ลูก set piece ตรงนั้นถูกนำไปยกใส่การเล่นแบบการโต้กลับมากกว่าแต่ว่าเมื่อคุณมาดูจากการขึ้นเกมของอาร์เซนอลคุณจะพบว่าการป้องกันลูกเตะมุมของอาร์เซนอลไปสู่กระบวนการของการทำประตูของอาร์เซนอลทุกอย่างเกิดขึ้นภายใน10วินาทีซึ่งจุดนี้ก็จะเป็นจุดที่ลิเวอร์พูลเคยนำมาใช้เมื่อตอนแรกๆแล้วก็ยังคงใช้อยู่จนถึงปัจจุบันและอาร์เซนอลเองก็ปรับเปลี่ยนการเล่นแบบนี้เพื่อที่ทำให้เขานั้นเปิดพื้นที่ในการทำประตูแล้วก็มีโอกาสที่จะจบสกอร์เหล่านี้ได้มากขึ้นนะครับจุดนี้คุณจะพบว่า มันมีการพัฒนาขึ้นอย่างเห็นได้ชัดของ Arsenal นะครับ หลายๆคนจะพูดถึงว่าทำไม Arsenal ทุ่มช้าไม่ชอบวิธีการทุ่มของทีมเลย เราจะพบว่าการทุ่มของ Arsenal ถึงจะเป็นการทุ่มช้าก็จริง แต่ว่าทุกๆครั้งที่ Arsenal ทุ่ม มันจะเป็นการทุ่มที่ได้ผลได้ประโยชน์นะครับ ถ้า Arsenal เลือกที่จะทุ่มแบบง่ายๆ คือทุ่มใส่ตัวผู้เล่นแล้วก็เล่นใน play กันต่อไปก็คือได้เลย แต่ว่าการทุ่มหลายๆครั้งของ Arsenal คือการทุ่มเพื่อทำให้ทีมเนี่ยเล่นในจังหวะต่อไป เขาถึงเรียกว่าการทุ่มของ Arsenal จะเป็นการทุ่มในลักษณะของการ cut back ที่ทุ่มแล้วก็ play ต่อไปสามารถเล่นประกอบจังหวะขึ้นไปข้างหน้าสกอร์ได้เลย ซึ่งเหล่านี้ก็เป็นหนึ่งในแท็กติกของทีมพิเศษนะครับที่รวมอยู่ในเรื่องของลูก set piece ก็คือเรื่องของลูกตั้งเตะหรือว่าจังหวะที่มันตายไปแล้ว แล้วก็นำมาได้เปรียบแล้วก็นำมาใช้ เขานำไปเปรียบเทียบกับโค้ชทีมพิเศษที่ ฝั่งของอเมริกันฟุตบอลมีอยู่ แล้วก็เชื่อว่าจุดนี้เนี่ยเป็นจุดที่มิเกล อาร์เตต้าอาจจะมองเห็นแล้วก็นำมาปรับใช้กับอาร์เซนอลต่อไป เพราะว่าหลังจากที่พวกเขาเองก็เดินทางไปที่อเมริกาแล้วก็ได้คุยกันกับโค้ชของแรมส์เนี่ยนะครับ ก็ทำให้อาร์เซนอลมีไอเดียวิธีการอะไรต่างๆ เพิ่มขึ้นอีกมากมาย แล้วทำให้อาร์เซนอลเองกำลังนำจ่าฝูงในแง่ของ set piece อยู่ในเวลานี้นะครับ โอเค ส่วนข่าวอื่นๆ มีอะไรเพิ่มเติมไหมก็คือยังไม่มีครับ รอคอยกับการแข่งขันกันก่อนอ๋อเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ เลเวอร์คูเซ่นเจอกันกับไบเยิร์นมิวนิกนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็ปรากฏว่ากรานิตชาก้าก็เอาชนะแฮร์รี่เคนไปด้วยสกอร์3-0 ทำให้ตอนนี้เลเวอร์คูเซ่นมี 21 เกมอยู่ที่ 55 คะแนน ส่วนไบเยิร์นมิวนิกนะครับ 21 เกมอยู่ที่ 50 คะแนน เชียร์ให้ชาก้าคว้าแชมป์นะครับ ก็จะทำให้เคนไม่ได้แชมป์อีกแล้ว <laughs> โอเค ขอบคุณกับ @bk8 ครับ นี่คือเรื่องของ Arsenal เจอกันอีกทีหลังเกมกับบทวิเคราะห์กับสิ่งที่ได้เห็นหลังเกมที่ Arsenal ชนะเวสต์แฮมขอเป็นแบบนั้นครับ สวัสดีครับ